ตายหมดเมืองเลย
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
ไปถามมันเองไหม ถามเลยนักหนาเนี่ย
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขกับคุณทัพเทวัน บัดเดี๋ยวนี้ เรารู้แล้วว่าชัยชนะเป็นของแผ่นดินรัตนชยา ขอบใจเจ้ามาก
พะยะค่ะ ไป พี่เทวิน
ไปแล้ว
จะมองหาใคร
เจ้าพี่เทวินมาเข้าเฝ้าหรือยังพะยะค่ะ
เขามาแล้วแล้วก็ไปแล้วด้วย
ไปแล้วไปตัวเปล่าแล้วพะยะค่ะ
เปล่า เขาไปกับพรรณรายเพราะว่าตอนนี้ เราได้ยกพรรณรายเป็นคู่แต่งงานให้กับเขาไปแล้ว
โห
เฮ้ยไง
โอ้ถึงว่าสิไม่เห็นหน้าเลย
ได้ไปแล้ว
เห็นหรือเปล่าสนะที่นี่ตอนนี้พี่ชายของเราเทวันน่ะเขาสมหวังไปแล้ว เดี๋ยวมาดูคู่แล้วบ้าง มีจังหวะเดี๋ยวพี่ขอเลย
จ้ะ
เราพี่หน่อยนะ
แต่ว่าเห็นเจ้าเทเวศบอกว่า เจ้าไปรับเครื่องราชบรรณาการจากเขมรัฐ สิ่งนั้นมันคือสิ่งใดกัน
เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้เป็นสัตว์สองเท้าพะยะค่ะ
<laughs> สัตว์สองเท้า
พะยะค่ะ
หรือว่าสัตว์สองขา
สัตว์สองขา
มันคือสิ่งใด
มันก็คือ
หมูผ่าซีก
เอ้า แล้วกูเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้พระองค์ ไปดักทางมันซะแล้ว
สั
ไม่รู้
ตว์สองเท้าหรือว่าสัตว์สองขา รถไฟพะยะค่ะ
ไอ้ ขาอะไรมีแต่ล้อ
สองขา สองขา
ขาอะไรของมัน
ขาไปกับขากลับ มึงให้มันไปอย่างเดียวไม่กลับได้ไงล่ะ
เราไม่เข้าใจ สัตว์สองเท้าหรือว่าสัตว์สองขามันคือสิ่งใดกัน
เป็นพระราชธิดาแผ่นดินเขมรัตนครให้นามว่าสุนันทินีพะยะค่ะ
ราชธิดาเขมรัตนคร
ใช่พะยะค่ะ
เนี่ย นั่งไม่กลัวเพราะรถโผล่เลยไง
เพราะฉะนั้น
ไม่ชอบ
เป็นคำสั่งเรา
สบาย
เร่งให้ดาวมาขึ้นเฝ้าเดี๋ยวนี้
ไม่ชอบเว้ย
สุนันทินี
ว่าไงจ๊ะ ขึ้นเฝ้าได้หรือยัง
ตอนนี้ องค์จักรพรรดิมีคำสั่งเข้าเฝ้าได้แล้วอย่าลืมที่พี่บอกไว้นะ
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันสุนันทินี จากแผ่นดินเขมราชนคร มาหมอเฝ้าจักรพรรดิไตรภพแล้วขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
เจริญสุขคุณแม่นาง
ไม่เป็นไรวะน่ะ
ปลา เข่ามันลื่น
เข่ามันลื่น
ก้มอยู่เนี่ย
สงสัยน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า
ก้มหน้า นอนคว่ำไปเลย
จะอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเทเวศ
อะไรวะ
ไปเปิดแอร์เลยเปิดแอร์เร็วๆ
เป็นไรล่ะ
เปิดแอร์
เปิดทำไม
ร้อน ร้อนเลย ร้อนข้างในตับจะแตกแล้วเนี่ย
ตับจะแตก มึงก็กินเหล้าดิตับจะได้แข็งๆ
ก็ตายสิ
เกี่ยว
สุนันทินีนะจ๊ะ
พี่คะ
รูปก็งาม นามเจ้าก็เพราะ สมแล้วที่เป็น
ขอเดชะ
ธิดาแห่ง
องค์จักรพรรดิ เป็นไงบ้างพะยะค่ะเครื่องราชบรรณาการ
ก็ดี
เป็นที่ พระองค์ได้ ตรัสเอาไว้ถ้าหากว่าทหารคนใดมีชัยชนะ เหนือเขมรนครขออะไรพระองค์ก็จะประทานให้ พระองค์ท่านทรงจำได้หรือเปล่าพะยะค่ะ ตอนนี้กระหม่อมฉันก็ได้รับชัยชนะมาแล้วถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันเทวัน จะทูล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณทัพเทวัน
พะยะค่ะ
เจ้าเพิ่งกลับมาจากทำศึกทำสงครามเหนื่อยๆดูในตาเจ้ามันเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน และกลิ่นคาวเลือดศัตรูนั้นมันเหม็นคละคลุ้งไปหมดเอางี้แล้วกัน พรุ่งนี้3 โมงเช้า ค่อยมาขอกันแล้วกัน
แต่ว่ากระหม่อมฉัน
เอาเถอะหน้าคุณทัพ
จะ
พรุ่งนี้3 โมงเช้า ให้มาขอเถอะหน้า
ก็ได้พะยะค่ะพรุ่งนี้เช้าก็ได้ ถ้างั้นกระหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ3 โมงเช้านะพะยะค่ะ
3 โมงเช้า
ได้พะยะค่ะ3 โมงเช้ากระหม่อมฉันจะมาเข้าเฝ้า
โชคดี
ตื่นเช้าๆนะพะยะค่ะ
แล้วแต่เรา
จองไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
คุณทัพ กล้าขัดคำสั่งเราเหรอ
จะดาวไว้ก่อนก็ไม่ได้
ไอ้บ้าไม่ใช่มอไซค์ ไปก่อน
ก็ได้ไหมอะค่ะ พรุ่งนี้เป็นเช้า
แล้วมันไงล่ะ
น้องนัน นันจ๋า พี่วันไม่มีจังหวะแล้วอะ
น่ารักซะด้วย
ก็มัวแต่นั่งอ้ามืออึ้งอยู่นั่นแหละ มัวแต่นั่งทำหน้าแหลมไปแหลมมาอยู่ได้
โหน้องนันนะ ชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยอะ เราพี่หน่อยนะพี่สัญญาเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาแต่เช้าเลยนะถ้าขอได้นะถ้าขอได้เดี๋ยวเราสองคน เดี๋ยวเรานั่งเรือกันไปเลยไปกลางทะเลเนี่ย
ไปทำไม
อ้าว แดดร้อนๆเป็นไงล่ะเอาให้เกรียมไปเลยผิวก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วดีไหม
โอ้ยไปกลางทะเลเลย
ใช่แดดร้อนๆเนี่ย
แดดร้อนๆไปให้หลามยัดหาไงล่ะ
ก็รอสุกก่อนแล้วค่อยโยน
ไปได้แล้ว
ไปก่อน
รอพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่มาแต่เช้าเลยสุนันทินี
ไปเถอะ
ทูลลาพะยะค่ะพรุ่งนี้ก็ฉันจะมาขอ
โชคดี